สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลบภาพล่องเรือทิ้งหรือ กระติกตอบแล้วหลังเจอข้อหาเพิ่มทำลายหลักฐาน หลายคนยังคงติดตามอย่างต่อเนื่องกับคดีแตงโมนิดาตกเรือสปีดโบ๊ทจมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิต สิบสอง เมษายน หกห้า กระติกอิสริน พร้อมนายวิวัฒน์ทนายความเดินทางไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งเพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในข้อหาทำลายพยานหลักฐาน หลังจากที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหานานสองชั่วโมงทนายความของกระติกได้ออกมาเปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนมีการระบุว่ากระติกลบภาพในโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ถ่ายไว้ขณะล่องเรือได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวพร้อมชี้แจงว่ารูปที่ถ่ายเป็นรูปปกติหากรูปไหนไม่สวยไม่ชอบก็จะลบทิ้งขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานทุกอย่างเพื่อฟ้องต่อศาลดำเนินคดีบุคคลที่หมิ่นประมาทผู้ที่ออกมาให้ความเห็นพาดพิงหรือโพสต์โซเชียลให้เกิดการกล่าวให้ร้ายดูหมิ่นเกลียดชังต่อกระติกอาทินายสันทนะประยูรรัตน์นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์เป็นต้น ทั้งนี้กระติกย้ำว่าได้ชี้แจงไปตามข้อเท็จจริงรูปไหนที่เบลอก็ลบทิ้งถ่ายไปลบไปจำจำนวนไม่ได้เป็นรูปที่ถ่ายบนเรือและรูปหลังการเสียชีวิตของแตงโมเป็นรูปที่หลากหลายไม่ใช่สาระสำคัญส่วนรูปที่เป็นพยานหลักฐานก็ยังอยู่ครบหมดไม่ได้มีรูปเกี่ยวกับการทิ้งขวดไวน์แต่อย่างใดทั้งนี้พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่รู้สึกกังวลเราไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เขาพูดมาทุกอย่างที่เคยพูดตอนที่ไปร่องเรือเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ